สวัสดีครับลักกี้
สวัสดีครับคุณลักกี้
สวัสดีครับ ลักกี้ตัวสูงจัง
ตัวนี้ตัวสูงกว่านะ เวลาหยิบมีดหรือหยิบปืนมันจะได้สะดวกสะดวก
ผมโดนรังแกครับ
เออเป็นกันแหละ
หยิบมีดได้เหรอ
ใช่
เอ้ยคุณเทสเป็นไรอ่ะเป็น
ถอยลงไปให้หมด
ไม่ไม่ใช่อ่ะอ้าวคุณเทสหายไปไหนอ่ะ
แต่คนเทศหายไปไหนฮะ
ต้นเกมอ่ะ
ไม่รู้ ลักกี้ลักกี้ปิด
คุณลักกี้คุณลักกี้
ปิดประตูให้หน่อย
คุณลักกี้
เรียกลักกี้ไหนเลย
ล็อกด้วย ลักกี้ไหน
ลักกี้สองลักกี้สอง
ต้องเรียกว่าไงมันมีลักใครลักกี้หนึ่งอ่ะ
ผมเล่น
ลักกี้หนึ่ง
นี่ลักกี้หนึ่ง
อ่ะอ่ะอ่ะ แต่อยู่ตรงบันไดก็มีคุณ ต้องเราต้องเรียกคุณว่าอะไรอ่ะ
วิปืนลั่นโทษที
อืม เดี๋ยวอย่างนี้ก็ได้นะคุณนายโดน
ทำไมคุณเฮด
คุณนายโดนฟันอะดังป้างเลย
ผมไม่ได้โดนฟันนะผมว่า
โดนฟันดังปัง
มันได้ มันได้กาแฟเข้าหัว
โอเค
ใครเป็น
คุณเน็ตผม
ถอยไปทุกคน
ฝากดู
ทีเหอะอยากหยิบปืนแล้วยิงสักทีวะถามจริง
เดี๋ยวยิงสักทีล่ะ
ยิงอ่ะ
เอาคุณเฮดคุณเฮดคุณเฮดมาเร็ว
เอาคุณเทสเร็ว ทันไหม ทันไหมเขาเป็น
โอ้โห แตกตลอดเลยเนี่ย
อ้าวเนี่ยเขามา
โอ้โห
อยากได้เป็นลักกี้อะ
โดปืน
เนี่ย
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวเน็ตก็หลุดอีก
เพิ่มความสัมพันธ์
เป็นไรไม่รู้
เข้าไปกันหมดเขาน่าจะเป็นแหละ เออนั่นไงเห็นไหม
9 เซน9 เซน
เออไอ้นายเก้าเซนนายเก้าเซน
ใครเป็นใครเป็น
ไอ้ไม่ใช่ผมไม่ใช่โหใส่ร้ายผมอย่างนี้ได้ไงอ่ะผมไม่ได้ทำเลย
เป็นเก้าเซนเป็นเก้าเซนเป็น
เฮ้ยอย่าใส่ร้ายผมอย่าใส่ร้ายผม
เก้าเป็นยิงยิงไปเลยเขาเป็นเราเห็นเขาถือมีดจ้วงทุกคนเลยอะ
เอาปืนไปเอาปืนไปเอาปืนไป
ยิงไปเลย
อย่าใส่ร้ายผมอย่าใส่ร้ายผม
ได้ละเอาไป คุณ
ว้ามาแล้ว
คุณก้าเซนคุณก้าเซนฆ่าฆาตกรรมน้องผี
ไอ้ ผมไม่ได้ฆ่าใครเลย
เขาฆาตกรรมน้องผีอ่ะ
เฮ้ยทำไมเขาเสียงเหมันเด็กกระโปรงแถวบ้านเลย
โอ้พูดอย่างนี้พูดอย่างนี้เฮ้ยเฮ้ยแบบลักกี้เราทำสัญญาสงบศึกกันได้ปะ ลักกี้
ไม่ได้นายเป็น murder นายเป็น murder
ลักกี้เมดอ่ะ โอ้ถ้าเกิดคุณทำพันธสัญญากับผมนะคุณจะได้เป็นลักกี้เพียงหนึ่งเดียว
ไม่ผมมีลักกี้หลายคนก็ไม่เป็นไร
คุณลักกี้ล็อกประตูห้องล็อกประตูห้องนั้นมันจะมีที่ warp อยู่
เนี่ยอีกแล้วอะอีกแล้วเน็ต
อื
โอ้โหระวัง
มเอ้า
ลักกี้
คุณลักกี้เราหายไปไหนละ
เออ เงี้ยนเงี้
คุณลัก
ลักกี้อยู่สองคนเลยครับ
ยนมาข้างบนแล้ว
ลักกี้อยู่สองคนเลย
คุณลักกี้คุณต้องเป็นลูกชิ้นโอเคปะคนนี้เป็นลักกี้ลูกชิ้น แล้วก็คนนี้ก็ลักกี้โชคดีโอเคคุณโชค
ฮะ
ทำไมของเขาไม่ผมเป็นลูกชิ้นมา
ฮะก็คุณน่ากินอ่ะ
เฮ้
เราเป็นลัคกี้แท็บนะ
โอ้โห
ใช่
เหนียนเนียนนะคะนายท่านเหนียนเนียน
คุณเฮเขาเหมือนคุณอะ
อยากมีมีจังเลย
ครับ
จะได้ฟันเธอได้ยังไงล่ะ
น่ารัก อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ถ้าเราเป็น murder เราจะเตรียมพร้อมฟันนายสักเมื่อเลยล่ะ
เอ้ยลูกเฮเราติดกับดักเสาแถบเบอร์ติดเสาเมดเอ้ย เออเออ
อืมคุณเฮด
เนี่ยงงว่าทำไมคุณก้าวเขาแบบ คุณก้าวเขาชอบแบบ แทะประตูปึ้งอะไร งง
ลักกี้
เฮ้ย
เนี่ยอีกแล้ว
เมื่อกี้ไม่ตายอ่ะ
เน็ตผมหลุดอะทิ้งปืนแล้วเนี่ยผมทิ้งปืนไม่พูดเลยเนี่ย
คุณลักกี้ตายเอ้ย คุณลักกี้คุณไม่รักอะไรอะไม่คุณลักกี้เป็นผู้หญิงอะสาว
เขาแก่ไปเสร็จ
คุณก็ เข้าไปไหม ถ้าคุณตายแสดงว่า
อ้าวไม่ตายอะ
โอเคคุณหนูเมธคุณหนูเมธเป็นอะ
หนูแม่ถือมีดเมื่อกี้เห็นแม่ถือมีด
นั่นไงคุณหนูเมธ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 กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งหนูเมธออกมาไม่นี่มาแล้ว
นู่นนู่นทางนู้นข้างล่างข้างล่าง
คุณเฮ
มาเดี๋ยวล่าให้
ข้างล่างมีที่วาปะ
มามีมานี่มานี่ นี่นี่เขาอยู่นี่เขาอยู่นี่
เฮ้ยทำไมฟันไม่โดน
เรายิงโดนคุณ ยิงโดนใครอะยิงโดนคุณเฮฟหรือว่ายิงโดนคุณหนูเมธ
ไม่รู้อะไม่ได้ยินเสียงปืนลั่นเลย
เราได้ยินเสียงโอเค
อ่า
เรายิงโดน
เมื่อกี้ผมโดนพลังเนียนเนียนเลยครับ
เนี่ยเนี่ย
ผมเข้าไปหาบอแสอะ
เงียบเงียบ
แบบ
นายท่านโดนเราฟันแล้วนะ
ในขั้นเจ้าขาก็ เออใช่อย่างนั้นเลยครับ
ว่าเราจะไม่รับผิดชอบในท่านในกรณีทุกอย่างแต่ไอ้เจ้าก้าวไปแล้วนาง
ตาผมนะที่ผมติดอยู่
นายท่านมีปืน
ก็จะยิงเราอ่ะ นางจะยิงเราอ่ะ คุณเราต้องเกาะกลุ่มกันไว้ถ้าเราตายคุณก็ต้องตาย
โอเคก็กลุ่มครับก็กลุ่มก็กลุ่ม ก็กลุ่มมุมครับก็กลุ่มมุม
murder ใครก็ได้ยิง
คุณ
ฆาตกรรมคุณก้าวทีดิ
คุณเฮดคุณเฮดคุณเฮด
เออ
มันดูอันตรายกว่า murder อีกอะ
ฆ่าคุณก้าวไปเลยคุณเฮด
คุณเฮด
เออ
ระหว่างฆาตกรกับคุณก้าวเนี่ย คุณก้าวน่ากลัวกว่า
เออ
อยู่ข้างล่างคุณเฮดอยู่ข้างล่าง
นั่นไงคุณเฮดอยู่ข้างล่างแล้วไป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 
ผมกับฆาตกรมันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกครับ ผมแค่มีมีดที่ฟันแล้วดังปั้งอะ
มีดอะไรวะนั่นน่ะ
เดี๋ยวดีเฮ้ยประตูล็อกเดี๋ยวนะ
หลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อยหลบหลบจะหลบไหมไม่หลบยิงเลย
เออเข้าไปเลย
ไม่อยู่ห้องนี้ห้องนี้ไม่ง เจอเฮดอยู่แล้วก็เอา
ขอ how to ทำเสียงกุ้งกิ้ง
คุณเฮดอยู่ด้านล่างคุณเฮด คุณเฮดอยู่ด้านล่างฮะฮะอะไรครับ
How to ทำเสียงน้องเมด
มีอะไรหรือเปล่าคะนายท่าน
<laughs> ทำไมเราขำอ่ะเราไม่ได้เขินอ่ะคนอื่นเขาจะแบบเขินกันแล้วเราก็ขำอ่ะ
ใช่ ระวังนะ มันมีมีดออกมาเมดอะ
อืม
ต้องพูดอะไรนะ
โอ้โหแกคิดว่าแกจะฆ่าฉันได้เลย
โมเอโมเอเบดอะโมเอโมเอบีม
โมยโมยบิ
โอ้โห
ม โออิชิคนา
ผมรู้สึกว่า
และโมยโมยบิ ม
ผม
เออ
คุณเซนเซนเขาเข้าใจความรู้สึกคุณเซนเซนแล้ว
นายท่านอยากจะยิงเราจริงๆเหรอ
ใครใครใคร
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ใครใคร
ตัวดำๆแมวตัวเตี้ยแมวเตี้ยเตี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
คุณหมี พี่หมีพี่หมีเขา
พี่เห็นหมี
เป็นเบอร์
ใช่ใช่
ไหนคนไหนเห็นหมี
โดนปะ
ไม่ใช่
โอ้
ใครใคร
หนู
คุณ
เห็นหมีพี่ค่ะ
เออ
คนไหนอะ
เห็นหมีใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เล่นตัวนี้ดีกว่าดูน่ารักขึ้นเยอะ
คุณเอสไม่ใช่
น่ารักกว่าน้องเพลงก็ตัวเนี้ย
โอ้โห
โอ้
ไม่อยู่ป่ะ
กระจัว
ต้องทำเป็นแบบ
อืมอุ๊ย
เมื่อกี้เห็นน้อง
เอ๊ะ
ท้องแมลงสาบต้องตีให้ตาย
ที่เห็นแมวเตี้ย
อะไร
อะ
มองมันขวบมองมันขวบ
เป็น
ไม่ไม่ใช่
มือ
มือปืนที่ยอดเยี่ยมไม่ให้ผมให้คุณเป็นคนยิง
แอโรด
เราต้องตีน้องแมงสาบเดี๋ยวปูม่าจะดุเรา
เฮ้ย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 
เออ
เอาแต่ประกัดให้นี่แน่
วอนเดอร์ฟัก
คือ I am Batman
โอ้ยกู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 ก็อยากกันแล้วนะ
มันสาบเป็นสัตว์กินเนื้อรู้จักเปล่า
ไม่รู้ดาบ
ไม่อยากรู้ว่า สาวกับลูกปืนอะไรมันจะโหดกว่ากัน
ไม่อย่าทำลักกี้
จะฆาตกรรมเราเหรอจะฆาตกรรมเราเหรอ
ไอ้คุณท
มาเดิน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 
ี
คุณเอสเอาไปถอนเอา
งั้น
คุณเทสเหมือนค่าเขาไปแล้วอ่ะ
ลัคกี้มีเพียงหนึ่งเดียว
ไม่
อย่ายิงผม
โอเค โอเคคุณทำอะไรคุณเฮ
พี่เดี๋ยวผมช่วยผม
เฮ้ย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 เอาแล้วช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยพูดแล้ว
เออ หายไปไหนกันหมด
ไม่โดน
เหมือนคุณเทสเป็นเลยอะ
ไม่เคยเห็นเหรอแมงสาบแง้น
คุณเอสไปไหน
ช่วยกันนะ
เราจะเป็นคนปั่นคนกันเองเราจะไม่ช่วยเหลือฝั่งใดฝั่ง
สรุปใครเป็นกันแน่เนี่ย
เนี่ยแมวแมวเตี้ยเป็น
เช่นพี่ดิว
เห็นอย่างนี้นะถ้าเกิด
เป็น
อ๋อ
คุณก็
เป็น
เขาชื่อดิวหรือเขาชื่อหมี
ตามนั้นนะ ถ้าคุณเป็นผมก็จะปั่นให้
เขาชื่อพี่ดิว
ผมเห็นถือมีดเลย
ฮะ
ดิว
เรามาทำพันธสัญญากันไหม
ผมบิว
พันธสัญญา
อ่าฮะ เกิดอะไรขึ้นนะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับ
เคยเป็น detective
โอ้โหโอ้ยมีคนตายในนี้ เขาจะยิงมาแล้ว
มามิ
เขา
ลักกี้อย่าทำอย่างนี้สิลักกี้
งั้น
นายท่าน
โอ้ยตกใจ
ของผมอะครับ
เมื่อกี้เราโดน murder ฟันอะดังปังเลย
ผมเป็น MVP ก่อน
<laughs>
ก็อยากโดนลูกปืนนะอยาก
วิ่งตามแล้วนะ
อยากโดนลูกปืน
เฮ้ยอะไรคุณอ่ะ
ซ่อนปืนเหรอ
เนี่ยเนี่ย
เอ้า เอาเอา
ซ่อนปืนเหรอ
เนี่ย
เฮ้ยซ่อนปืนดิ
เอา โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มาทำอะไรกันในตู้เสื้อผ้าเอ่ย
โอ้โหโอ้โหเต็มเลยโอ้โหโอ้โหอย่า
ทำอะไรกันในตู้เสื้อผ้าเอ่ย
เฮ้ย
เออ
นี่คุณยาย
อะไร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 
คุณก้าวเซ็นได้ปืนไปแล้ว
อย่าเอ้ยอย่าอะไรอย่า
เฮ้ย
เรายังไม่ได้แต่งงานกันเลยเราหย่ากันได้ยังไง
หัวมุกนี้ก็มาว่ะ
เออ เอาปะล่ะ
คุณจะยิงผมให้ได้เลยใช่ไหม
เฮ้ ไม่ได้ยินเลย
เกือบโดนลักกี้แล้ว
ผมจะยิงคนในประตูผมมีคนอยู่ในประตู
คุณก้า
เปิดแล้วนะ
ถ้าผมเป็น murder นะทุกตาผมจะฆ่าคุณก้าวคนแรกเลย
คุณโนบิหรือคุณเฮดอะเขาเงียบไปสองคนแปลว่าต้องมีคนใดคนหนึ่งอะไม่อยู่ใน
นายจะโดนเราฟันคนแรกเลยนะ
โอ้โห
ชอบเสียงดีจังเลยอะอยากทำได้บ้างอะ
<laughs>
คุณโนบิหรือคุณเฮดอะเงียบไปสองคน
บอกแล้วคุณต้องไปฝึกโดเรมี
คุณเฮดเนี่ย
เดี๋ยวผมโดนอะไรตาย
โดนเทสไล่ผัด
อยากได้ปืนกลับแบบไหนอะกลับแบบวางลงหรือกลับแบบพัง
<laughs> ไม่เอาสิ
อยากยิงคุณนายจังเลย
เขาเป็นเอทีเหมือนผมนะ
ปัง
อุ้ย
เรียบร้อยเรียบร้อย
คุณกี้เอาหน้าเข้ามาใกล้ๆ ใกล้ๆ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 
ไม่สิงตัวแล้วนะ
คุณจะสูญเสียบุคลากรที่ดีไป
เฮ้ย
นั่นไงจริงๆบอสถูกตัวแล้วอ่ะโอ้เสียใจเสียเยอะเลย
คุณจะเสียบุคลากรที่ดี
หน้าเปียกแล้ว
ผมตอบยังไงอะ ตายมาไม่รู้เลยนะ
อ้าวคนลักกี้ไหมคนลักกี้
ไงนั่นไงไปละ
นั่นไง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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอียนเนียนทำไมท่านเนียนเนียน
ไม่เหยียดเยียนไม่อะไรทั้งนั้น
เรียบร้อย
เนียนเนียนโดนยิง
ลักกี้
ลักกี้
ลักกี้ฆ่าเรา
คุณจะจ้วงผมคนแรกเลยนะ
ไม่
คุณจะจ้วงผมคนแรกผมเลยรีบวิ่งหนีเนี่ย
เราชนะ
น่ากลัวนะโอ้โห
เฮ้ยไม่ได้
เมื่อกี้ผมจ้วงใครคนแรกอะ
ไม่ได้นะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แง้น แฮ่
ไม่คุณ
ก้อนเจอแล้วไม่ให้หรอก
มิวไม่ให้
ก้อน
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มองเข้าไปก็เห็นแล้วนะ มันมองเห็นง่ายมากเลยนะคุณ
ไม่ทัน
เนี่ยนะ
เฮ้ยอุ้ย
มันมีที่ให้กดวาร์ปน่ะ
ใครอะ
มันมี
ไม่ไม่ไม่อะ อันนั้นโดดเข้าไปเอา
อันนั้นโหลดเข้าเหรอตู้หนังสือ
คุณกี้ เออเราเดินสวนกัน อุตส่าห์เราได้เป็น murder ทั้งคู่เลยนะจริงๆอะ
เฮ้ จริงเหรอ
ใช่แต่เราเดินสวนกันอะ
ทำไมเราไม่รู้อะ
เจอกันนะฮะผมไปละ